ความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลี ซึ่งก็มีทั้งอเมริกาแล้วก็จีนหนุนหลังแต่ละฝ่ายอยู่เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดการปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาก็เปิดเผยว่าเขาได้ไฟเขียวให้กับเกาหลีใต้ซึ่งเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นของอเมริกา สร้างเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ค่ะ เพื่อที่จะเอาไว้ต่อกรกับเรื่องของเอ่อความขัดแย้งในคาบสมุทรเกาหลีนะคะ โดยการพบกันระหว่างตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับประธานาธิบดีอีแจยองของเกาหลีใต้ ในเมืองคยองจูทางภาคใต้ของเกาหลีใต้นั้น ก็ได้มีการตกลงบรรลุข้อตกลงร่วมกันนะคะ โดยผู้ช่วยประธานาธิบดีเกาหลีใต้เปิดเผยว่าทั้งสองประเทศบรรลุข้อตกลงอย่างกว้างๆ ครอบคลุมทั้งเรื่องของการลงทุนและก็การต่อเรือ ขณะที่ทรัมป์ก็ยืนยันว่าข้อตกลงนั้นได้ สิ้นสุดลงแล้วนะคะ โดยทรัมป์กล่าวว่าผมอนุมัติให้เขาสร้างเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์แทนเรือดำน้ำรุ่นเก่าที่มีความว่องไวน้อยกว่ามากกับเรือดำน้ำพลังงานดีเซลที่พวกเขามีอยู่ในขณะนี้ คือเรียกว่าเรือเอ่อที่เกาหลีใต้มีอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะคะ มันยังไม่มีศักยภาพเพียงพอในการจะไปต่อกรโดยเฉพาะกับทางเกาหลีเหนือนะคะ ข้อความอีกโพสต์หนึ่งทรัมป์ก็ทรัมป์ก็เขียนว่าเกาหลีใต้จะสร้างเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ในอู่ต่อเรือฟิลาเดลเฟียค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องดีสำหรับสหรัฐ การต่อเรือในประเทศของเราจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้นะคะ โดยทางอีแจยองได้มีการขอให้โดนัลด์ทรัมป์ตัดสินใจไฟเขียวให้กับเกาหลีใต้ในการซื้อเชื้อเพลิงสำหรับใช้กับเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์เพื่อรับมือกับภัยคุกคามความมั่นคงจากเกาหลีเหนือและประเทศจีน พร้อมทั้งให้คำมั่นว่าจะมีการเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหม เพื่อช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับกองทัพเกาหลีใต้ โดยเฉพาะการยกระดับความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามในภูมิภาคค่ะ โดยอีแจยองก็บอกว่าเอ่อเราไม่ได้เสนอสร้างกองเรือดำน้ำที่ติดอาวุธนิวเคลียร์ เรือดำน้ำดีเซลมีความด้อยกว่าในการดำอยู่ใต้น้ำ ซึ่งมันจำกัดศักยภาพของเราในการติดตามเรือดำน้ำของเกาหลีเหนือหรือจีน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ได้สื่อสารไปยังโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ก็เลยทำให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็อนุมัติในการที่ให้เกาหลีใต้นั้นได้สร้างเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ซึ่งมีศักยภาพสูงกว่านะคะ ที่มีอยู่ในปัจจุบันเพื่อที่จะไปต่อกรกับเกาหลีเหนือแล้วก็จีนด้วย โดยระหว่างการพบปะกันของทั้งสองนะคะ ก็ได้มีการรับปากในการดำเนินการต่างๆนานาในฐานะผู้สร้างและผู้ส่งเสริมสันติภาพในคาบสมุทรเกาหลีค่ะ อย่างไรก็ตามความตึงเครียดกับเกาหลีเหนือเอ่อก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่เกาหลีเหนือเมินเฉยต่อการติดต่อทาบทามของประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ แล้วก็ยังหันไปกระชับความสัมพันธ์ทางทหารและก็เศรษฐกิจกับรัสเซียให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นด้วย